เทวดาประจำตัวคือใคร บูชาอย่างไรให้ชีวิตดีในพริบตา สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้ทางเราขอเสนอธรรมะในหัวข้อ บูชาให้ถูกชีวิตจะรุ่งเรืองขึ้น คาถาบูชาเทวดาประจำตัวทำแล้วชีวิตมีความสุข เจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัย ท่านผู้ฟังทราบไหมคะว่า เราทุกคนมีเทวดาที่คอยรักษาตัวเราอยู่ แค่ต้องค่อยหมั่นบูชา แล้วเราก็จะพบสิ่งดีๆในชีวิต คนเราทุกคนนั้นก็ต้องมีช่วงที่เจอวิบากกรรม ซึ่งหนักหรือเบาแตกต่างกันไป ตามการกระทำของแต่ละคน แต่มีหลายครั้งที่ดูเหมือนว่าจะไปไม่รอด แต่ก็กลับมารอดได้ และผ่านเคราะห์กรรมนั้นมาอย่างหวุดหวิด บางทีเราก็สงสัยว่าเราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีเทวดาประจำตัวคอยช่วยเหลืออยู่ แม้แต่เวลาที่จะมีความสุข ก็มักจะคิดว่าเป็นเพราะเทวดาประจำตัวของท่าน นั้นมาดลบันดาลให้ แต่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งเราต้องรู้ก่อนว่าเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น หรือเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นนั้น เหตุมาจากกรรมที่เราทำ ไม่ได้มาจากอำนาจของเทวดาแต่ประการใด และถึงแม้ว่าท่านจะมีความศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์ มีอำนาจ แต่ท่านไม่มีหน้าที่ที่จะมาเบี่ยงเบนกรรมของผู้ใดทั้งสิ้น หรือเรียกได้ว่าไม่มีใครยิ่งใหญ่เกินกรรม ไม่ว่าจะเทวดาหรือใครทั้งนั้นแม้แต่พระพุทธเจ้าของเรายังต้องยอมรับในกรรมทั้งดีและไม่ดี จนพระพุทธองค์หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดไปแล้ว กรรมทั้งหมดจึงยุติ เพราะไม่รู้ว่าจะส่งผลให้กับใคร เทวดาท่านมีหน้าที่ช่วยในการดลบันดาลให้ทำความดี หรือไม่ให้ทำความชั่ว หรือคอยอวยพรให้เราพบแต่สิ่งดีๆในชีวิตปกป้องดูแลไม่ให้ดวงวิญญาณอื่นมาทำร้ายเราโดยไม่มีเหตุผล สำหรับเทวดาที่เราเข้าใจกันว่าเป็นเทวดาประจำตัวนั้น จริงๆแล้วท่านไม่ได้อยู่คอยติดตามตัวเรา หรือสิงอยู่ในตัวเราอย่างที่หลายๆคนเข้าใจ เพราะการเกิดเป็นเทวดาที่ได้กล่าวมานั้น จะต้องบำเพ็ญบุญกุศล คุณงามความดีมากมาย กว่าจะได้ไปบังเกิดในภพภูมิที่เป็นสุขอย่างนั้น เราลองนึกภาพตามดูว่า ถ้าจะให้เทวดาเหล่านั้น ท่านต้องมาคอยตามดูแล เป็นองครักษ์ พิทักษ์ปกป้องรักษาคนที่เป็นมนุษย์อยู่ตลอดเวลา ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะตัวท่านเองก็ต้องเร่งสร้างบุญบารมี และมีจิตหน้าที่เพื่อที่จะเลื่อนขั้นไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น อย่างที่บอกแล้วว่าเทวดาท่านก็ต้องมีหน้าที่ คือเทวดาบางองค์ท่านต้องมีหน้าที่ไปเฝ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปเฝ้าวัด ไปเฝ้าพระ ไปเฝ้าพระพุทธรูป ไปเฝ้าศาลหลักเมือง ไปคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรม และมีคนตามดีที่ต้องปกปักรักษา หรือถ้าไม่มีหน้าที่ท่านก็ต้องบำเพ็ญบุญบารมี และที่สำคัญภพภูมิของท่าน หรือสวรรค์ของท่านนั้นอยู่สูงกว่ามนุษย์ เทวดาท่านมีแต่กายทิพย์ ไม่มีกายเนื้ออย่างคนเรา การให้ความช่วยเหลือของท่าน ส่วนใหญ่จะเป็นการดลจิตดลใจ หรือโน้มน้าวให้ญาติมิตรเหล่านั้น ให้เปลี่ยนจิตที่เป็นอกุศล ที่กำลังจะตกอยู่ในอบายภูมิ ให้กลับกลายเป็นจิตกุศล และมีความสุขขึ้นได้ เช่น หากญาติมิตรที่กำลังโกรธจัด เพราะเหตุใดเหตุหนึ่ง ประการใด ท่านก็จะแผ่เมตตา ส่งบุญกุศลลงมาดลจิตดลใจ ให้สงบเยือกเย็น ลงสิ่งเหล่านี้ เชื่อว่าเกิดจากเทวดา ท่านแผ่เมตตาให้ ด้วยความเชื่อทางพุทธศาสนาแล้ว ทุกคนมีเทวดาประจำตัว ดังนั้นเราควรหมั่นบูชาเทวดาประจำตัว พร้อมวิธีทำบุญกรวดน้ำ ขอขมาเพื่อเป็นสิริมงคล โดยบทกรวดน้ำให้แก่เทวดาประจำตัวปฏิบัติดังนี้ ภายหลังจากท่านทำบุญ เช่น ตักบาตร ถวายสังฆทาน โดยให้เตรียมน้ำสะอาดไว้หนึ่งแก้ว และนำจรดระหว่างคิ้ว กล่าวคำอธิษฐานจิต ดังต่อไปนี้ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า นะโมพุทธายะ ลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ โปรดเสด็จมาเป็นประธาน อิทัง สัพพะเทวานัง โหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข ให้เริ่มเทน้ำลงบนพื้นดิน ลูกขอฝากนามอุทิศนี้ไปกับพระแม่ธรณี พระแม่คงคา โโปรดมาเป็นทิพยาน ขออานิสงส์ผลบุญกุศลอันใด ที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ทั้งหมดทั้งปวง ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า อยู่ณปัจจุบันนี้ ที่ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ ไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใด ภพใดก็ตาม ทั้งระลึกได้ก็ดี และระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมารับกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้ โดยไม่ให้ถึงจุดหมาย อย่าแวะ อย่าเวียนที่ใด ให้กุศลทั่วถึงทุกท่าน ทุกตัว ทุกตน ทุกภพ ทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ ตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ในส่วนของวิธีการขอขมาเทวดารักษาตัว เพื่อเสริมให้เจริญรุ่งเรือง และแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย ให้ท่านตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวอธิษฐานดังนี้ อิติสุขะ คะโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พมะเทวา อินทเทวา อังคเทวา อาคันตุกะ เทวตา รุกขเทวาภาลี ชัยมังคลา อาจาริยัง อาจาริยเทวา มุนีสิทธิ มาตาปิตุโร อโรคเนยะ สุเขนะจะ ขะมามิหัง สาธุ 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 ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพของพระธรรม ด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ ขอจงดลบันดาลให้บุญที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้แก่เทวดาที่รักษาตัวของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษากิจการค้าขายของข้าพเจ้า ถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอาหารอันดี มีอาภรณ์อันเลิศ ขอให้ท่านจงมีภพมีภูมิที่สูงขึ้น และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อได้รับผลบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอจงให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า และขอจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้า เมื่อท่านอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าแล้ว ขอจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง และแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย จงมีความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน การติดต่อ การค้าขาย ขอให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย และขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่โชคลาภอยู่เสมอ และสำเร็จดังที่ปรารถนาโดยเร็วพลันเทอญ อย่าลืมว่าเทวดาท่านเป็นภพภูมิที่ยังมีกิเลส การที่สร้างกิเลสให้ท่านก็นับว่าเป็นบาปอย่างหนึ่ง ทำให้กลายเป็นว่าท่านจะไปสร้างกรรมร่วมกับเราแทน ซึ่งแน่นอนว่าเหล่าเทวดาผู้ต้องการความดีคงไม่ปรารถนาเช่นนั้น ที่สำคัญคือหากเราเป็นคนหนึ่งที่ไปชักชวนให้ท่านเกิดกิเลส ให้ท่านร่วมก่อกรรมไม่ดี เพราะเอาสิ่งของไปล่อ ไปติดสินบน เราก็จะต้องพลอยรับผลกรรมไม่ดีไปด้วย คิดไหมว่าถ้าท่านช่วยให้พรและให้ความเมตตานั้น ท่านไม่ได้วางเครื่องเซ่นไหว้ใดๆ ท่านได้ช่วยเราด้วยความบริสุทธิ์ใจ เช่นเดียวกับการที่เราบริสุทธิ์ใจไปขอท่าน และทำให้ท่านได้สร้างบุญ เพิ่มการขอพรนั้น และขอได้ทุกโอกาส ขอได้กับเทวดาทุกองค์ เมื่อเรายังคงอยู่ในศีล มีบุญติดตัว มีความตั้งใจมั่น และศรัทธาในความดี รับรองว่าความสำเร็จบังเกิดขึ้นกับเราแน่นอน สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ในขณะที่กำลังขอพร หรือขอความช่วยเหลือนั้น สิ่งที่ขอก็ต้องเป็นเรื่องที่ดีด้วย หากจุดประสงค์ในการขอไม่บริสุทธิ์ จิตก็ไม่สะอาด ไม่อาจก่อพลังที่ดี ขออะไรไปก็ไม่ได้ผล ไม่เกิดอะไรขึ้น และท่านเทวดาก็คงไม่อำนวยผลให้เกิด เพราะถ้าท่านทำอย่างนั้น ก็เท่ากับท่านได้ทำบาป แล้วของที่ไม่ดีอย่างกรรมชั่ว และบาปนั้นไม่มีใครเขาอยากได้ เมื่อจุดประสงค์ดี จิตใจสะอาด และสิ่งที่ขอกำลังจะเป็นผล ให้ลองสังเกตดูว่า ช่วงเวลาที่จิตใจสะอาด จะมีความกล้าแข็งทางจิตขึ้นด้วย และมีความโล่ง โปร่งสบาย อาจมีอาการขนลุกน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หรือมีแสงสว่างวาบขึ้นมาในจิต แสดงว่าเทวดาท่านรับรู้แล้ว ในสิ่งที่เราต้องการ และท่านจะช่วยอำนวยอวยพรให้ ส่วนเรื่องจะประสบความสำเร็จ ดังที่ตั้งใจหวังหรือไม่ ก็อยู่ที่กรรมลิขิต ตามหลักของกฎแห่งกรรมอีกทีหนึ่ง การบูชาด้วยอามิสบูชา หรือด้วยสิ่งของต่างๆนั้น คงไม่จำเป็นอะไรสำหรับเทวดาประจำตัว เพราะโดยทั่วไปแล้วเทวดาทั้งหลายเหล่านั้น ท่านมีกายทิพย์ สิ่งที่ท่านใช้ประจำวัน ล้วนเป็นของทิพย์ทั้งสิ้น ท่านปรารถนาบุญกุศลที่เป็นสุดยอดของทิพย์ทั้งปวง ดังนั้นการบูชาด้วยสิ่งของนั้น ท่านที่อยากจะทำก็ทำได้ ไม่ได้ผิดแต่ประการใด ถือว่าเป็นการแสดงความเคารพ ขอให้บูชาด้วยน้ำสะอาด ดอกไม้ หรือเครื่องหอมก็พอ จะไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากมาย เทวดาท่านดูที่เจตนาค่ะ ไม่ได้ดูด้วยสิ่งของนั้น มีราคาค่างวด หรือต้องแพงอะไร ขอให้บูชาท่านด้วยการปฏิบัติบูชา การทำกรรมดี อุทิศบุญไปให้ท่านทุกครั้ง ที่เราสร้างบุญเท่านั้น ท่านจะรักและเมตตาเรายิ่งขึ้นแน่นอน เชื่อมั่นว่าเมื่อท่านได้รับความรู้และเรื่องการบูชาเทวดาอย่างครบถ้วนแล้ว ลองนำไปปฏิบัติดูนะคะ และลองสังเกตดูจะพบว่าชีวิตของท่านจะพบกับเรื่องดีๆเข้ามา ประสบความสำเร็จ แคล้วคลาดปลอดภัย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ